ขอเชิญทุกท่านเที่ยวงานประจำปีอุรุพงษ์เกมส์ครั้งที่ 20 ในวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ในงานพบกับกิจกรรมมากมายอาทิเช่น การแข่งขันกรีฑาวิ่งผลัด วิ่งกระสอบ การแข่งขันฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศ การประกวดขบวนพาเหรด และการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ และไฮไลท์เด็ดของงานในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงสีเหลืองบุษราคำลำซิ่ง
เชิญเชิญเชิญมาในเสียงดนตรีใจกันอึกละทึกครึกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะมาสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าตามท่ากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไล่ลำโจ๊ะสุดสุดโจ๊ะจะจะเท้ากระนำกระดิ่งทุกคำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องตั้งแต่น้องมองงานเดียวน้องยิ้มได้เดียวถูกใจอ้ายหลาย ยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วก็ชอบใจ อยากจะบอกน้องว่าอยากกินสามชากับน้องทุกคืน
พี่ไม้ล่ะ ให้ใครโทรหาเลย
มีคนโทรยังคะเดี๋ยวหนูโทรก็ได้
พี่เจ้าบอกตากล้องหน่อยด้วยว่าอย่าไปยืนบัง เวลาไปดูดีๆมันโกงกันไหม เวลาเดินแบบ นี้ โอ้โหกูใส่แว่นแบบ ที่ฝ่ายกรรมการ ไม้ ไปดู ถามครูไม้อ่ะครูไม้ ว่าจะแปลงที่จันไปแล้วซื้อดอกไม้ครูอะไร เออเป็นคนกลับแล้ว ดูให้ถูกป้ายนะ แดง เกี่ยวขึ้นหน้า ต้องชินาราช
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
อะไรจะลด
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ย่านอนสอนง่ายอีกด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกข์จงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เหลือเวลาอีก5 นาทีนะคะ จบหรือยังคะมีต่อไหม อ้าว3-4แล้วนะคะ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลืองค่ะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะสีเหลืองกับบุษราคำล่ำซิ่ง สโลแกนของสีเหลืองนะคะยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีเหลืองค่ะ
ไปสีอะไร
ย้ายเก้าอี้ย้ายเก้าอี้